สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงส้มมะละกอครับ เมนูบ้านๆแสนอร่อยนะครับ วันนี้มะละกอของเราเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจัดเป็นเมนูแกงส้มมะละกอเลยนะครับ เดี๋ยวมะละกอมันจะสุกนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นมะละกอนะครับ วันนี้ผมใช้มะละกออยู่ที่หนึ่งลูกก็ฝานให้เป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ตามด้วยเนื้อปลาที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ผมใช้เป็นปลาทูสด แล้วก็นำไปต้มให้สุกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยพริกแกงส้มครับ พริกแกงส้มผมก็ตำเองนะครับ แล้วก็น้ำมะขามครับ เพิ่มความเปรี้ยว วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย พริกแกงส้มนะครับ ที่เราตำไว้ใส่ลงไปครับ ก็เช็ค ความกะประมาณนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ พริกแกงส้มก็ถ้าเกิดซื้อมาก็ประมาณหนึ่งขีดถึงสองขีดได้ครับ จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย เพื่อนๆมีปลาแบบไหนอยู่ก็ใช้เนื้อปลานั้นก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปลาทูนึ่งก็ได้นะครับ ง่ายดี บางคนก็ใช้เป็นปลากระป๋องก็ได้เช่นกันครับ จากนั้นนะครับเราไปตั้งหม้อกันเลยครับ น้ำแกงส้มเราก็ยังไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติมเอานะครับ ก็นำพริกแกงที่เราตำกับเนื้อปลาเมื่อกี้ครับ ใส่ลงไป แล้วก็เช็คความข้นนะครับ ก็ให้มันพอดีกับน้ำครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ข้นไป แล้วก็น้ำก็ไม่เยอะไปครับ จากนั้นก็รอให้น้ำมันเดือดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่มะละกอกัน อันนี้น้ำก็เดือดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า จากนั้นก็ใส่มะละกอลงไปได้เลยครับ นี่เลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำมาเดือดกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ ก็ปิดฝาไว้ก่อนครับ น้ำของผมก็ไม่เติมแล้วนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ กับมะละกอ ปิดฝาไว้นะครับ รอน้ำเดือดกลับขึ้นมา จากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสชาติกันครับ นี่เลยนะ เราก็จะต้มจนมะละกอของเราสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันก่อน เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นน้ำปลาครับ เดี๋ยวเราจะปรุงตั้งต้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาชิมดูว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรบ้าง น้ำมะขามครับ พอใส่น้ำมะขามลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ลองชิมดูนะครับ ให้มันมีความ เอ่อ เปรี้ยวนำแล้วก็ตามด้วยเค็มตามนะครับ ก็ไม่ได้เค็มจนเกินไปนะ เอาแค่มันพอมีความนัวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเนี่ย เพิ่มความให้แกงส้มของเราเนี่ยมันมีความนัวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากชิมแล้วเพิ่มความหวานเพิ่มอีกนะครับ ก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ก็ไม่ต้องใส่หวานมากนะครับ จากนั้นนะครับปรุงรสชาติได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ จากนั้นลดระดับไฟลงเป็นไฟละอ่อนครับ เราจะต้มทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาทีครับ ให้มะละกอของเราสุกนะครับ เปิดมาเช็คดูนะครับว่ามะละกอของเราสุกหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่สุกนะครับ ก็สามารถต้มต่อไปได้เลย แต่อันนี้ สิบ นาทีของผมก็สุกดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้แกงส้มมะละกอ เมนูบ้านๆแสนอร่อยนะครับ หรือว่าใครจะทอดไข่เจียวเพิ่มนะครับ แต่ว่าไข่เจียวเนี่ยมีความเค็มๆนิดๆจากน้ำปลานะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ คลุกข้าวสวยร้อนๆนะครับ บอกเลยฟินสุดๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ เมนูนี้อร่อยจริงๆครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ